ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ได้ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยนอกที่ตั้งประจำปี 2568 ค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีมณฑลทหารบกที่ 28 อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู พันเอกสุพรเทพไชยยงค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ ให้คำแนะนำการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยนอกที่ตั้ง ประจำปี 2568 ของหน่วยกรมทหารราบที่ 8 และหน่วยรองค่ะ เพื่อเป็นการกำกับดูแลการฝึกให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กองทัพบกได้กำหนดไว้ พร้อมรับฟังการบรรยายสรุป Board Walk การฝึกเป็นหน่วยกองร้อยนอกที่ตั้ง ประจำปี 2568 รับชมการฝึก การตรวจสอบสถานีการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ประกอบการดำเนินกลยุทธ์ พร้อมทั้งเยี่ยมชมการจัดตั้งที่ทำการกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 รับชมการสาธิตการฝึกปฏิบัติตามปัญหาบ่งการ บนภูมิประเทศจำลอง รวมถึงการใช้อากาศยานไร้คนขับของหมวดโดรนและชุดปฏิบัติการโดรน รวมทั้งผู้บังคับกองร้อยและผู้บังคับหมวด เพื่อกำกับดูแลการฝึกให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กองทัพบกได้กำหนดไว้ค่ะ โดยมีผู้บังคับกองพันพร้อมด้วยผู้เข้ารับการฝึกร่วมให้การต้อนรับ โอกาสนี้ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ได้กรุณากล่าวให้โอวาทและมอบสิ่งของบำรุงขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกำลังพล เน้นย้ำให้ยึดถือนโยบายคำสั่งของกองทัพบก กรมยุทธศึกษากองทัพบก และสั่งการของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ตลอดจนข้อห่วงใยต่างๆ ให้นำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่กำลังพลทุกระดับ และบังเกิดผลสัมฤทธิ์ด้านการฝึกตามมาตรฐานของกองทัพบกต่อไป